พี่ว่าจ๋าไม่ต้องอ่าน
ผัวฉันอยู่ไหน
ผัวหนูก็ไปตามที่บ้านสิ นี่มันบ้านแม่
แม่เอาผัวหนูมาซ่อนไว้ที่นี่ใช่ไหม
ตามผัวเหรอผัวหายเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวนี้แม่กล้าขึ้นเสียงกับหนูเหรอคะ
เป็นแค่ลูกสะใภ้เนี่ยอย่าลิอาจนะอย่าเย่อหยิ่งเกินไปนะจะบอกไว้ให้รู้ด้วย
แม่ แม่ผัวหนูคืนมาผัวหนูอยู่ไหน
Cut
เจ็บไหม
ทำท่าแสดงดิ
โอเคค่ะ
จดเทให้พี่หน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวต้องเติมแป้งให้พี่อยู่นิดนึงนะคะแล้วก็ ต้องทาแบบ
ได้ค่ะ
เจ็บไหมคะพี่
ไม่ น้องจ๋า ได้ไหมคะผู้กำกับถ้าไม่ได้ เทคใหม่ก็ได้นะคะ
จ๋ามาดิ มาเร็ว
ค่ะ
ขออีกเทคนึงพี่ว่ามันไม่แรงอ่ะ
แต่หนูว่ามันก็แรงแล้วนะคะพี่
เรื่องเงี้ย คนดูยังไม่เกลียด พี่รู้สึกเฉยๆอ่ะพื้นๆยังไม่อินเลยอ่ะ แรงกว่านี้ได้ปะ เอาแบบกรี๊ดแบบแก้วหูแตกไปเลย มัน พื้นมาก ขอแรงกว่านี้โอเคนะ
ค่ะค่ะ
โอเคโอเค ไป
ไป มา
ตรงนี้มายุ่งอะไร
ครับผมเทคสอง เอานะทุกคนพร้อม
พร้อมครับ
นางร้ายซีน8เทค2จ๋าตบแม่ผัว
5 4 3 2
ผัวหนูอยู่ไหน
ผัวหนูก็อยู่บ้านหนูสิ นี่มันบ้านแม่ ผัวหายเหรอ ฮะ ถึงมาตามผัวที่เนี่ย
แม่เอาผัวหนูมาซ่อนไว้ที่นี่ใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะทำไม
เดี๋ยวนี้แม่กล้าขึ้นเสียงกับหนูเหรอคะ
เป็นแค่ลูกสะใภ้อะอย่าได้อ่านนะ
แม่ แม่ทำกับหนูแบบนี้ได้ไงแม่ ผัวหนูอยู่ไหนแม่
ครับ โอ้ดีเยี่ยมแบบนี้แหละ
ได้ไหมคะผู้กำกับ
เยี่ยมมากเลยครับสุดยอดสุดยอด
ทีนี้ได้ไหมครับ
ได้ อันเนี้ย พี่ชอบมากเลย
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะน้องจ๋าเล่นดีแล้วโอเคแล้ว
สุดยอดเลยค่ะ
น้องกาแฟนักแสดง
เร็ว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 
พี่ยูค่ะ หนู ไม่อยากแสดงเป็นนางร้ายหรอกค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะจริงๆจ๋าก็ตีบทแตกเล่นเล่นดีอยู่นะพี่ว่า
แต่ มีแต่คนด่าหนูเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้ จ๋าเขาด่าตัวละคร ที่เขาว่าเนี่ยแสดงว่าเราอะเล่นดี เล่นอินถึงบทตัวละครนะเขาก็เลยว่าเรา พี่ก็เป็นเหมือนกันบางทีอะ รับบทตัวร้ายมาเนี่ยพี่ก็โดนเหมือนกันแต่พี่ก็ถือซะว่า มันเป็นอาชีพเราแล้วก็เราแสดงได้ถึงบท แล้วนักแสดงเนี่ยผู้ชมเนี่ยเขาก็อินกับนักแสดงซึ่งเราเนี่ยเป็นแค่ตัวละครเองอย่าไปคิดมากเลย
ค่ะ
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปอ่านเลย คอมเมนต์น่ะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ต้องอ่านดีกว่าพี่ว่า ดูอย่างอื่นดีกว่านะ
ค่ะ
เออจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เป็นซีนตบคนใช้ โอเคนะ ขอเอาแรงๆแบบนี้เลย พี่ชอบ เดี๋ยวบท ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า มาดี
ค่ะพี่
เดี๋ยวมีบทนักแสดงด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเดิมเวลาเดิมนะครับ ครับ ครับผมมีบทเขาด้วยนะ
น้องสคริปต์น้อง นี่นะคะเดี๋ยว ถ่ายจากตรงนี้ จะซ่อมซูม หน้าของคุณแม่แล้วก็ นี่นะคะ
อ้าวพี่คะไฟดับอะค่ะ
โอ้มาดับเลยตอนนี้ไฟ
เราไปทำอะไรกับปลั๊กหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้ทำอะค่ะ
เอา
น้องดูเบรกดาวน์ดิ
โอ้
ย้ายถ่ายพรุ่งนี้ได้เปล่า
ไปชาเลิกกองก่อนวันนี้ ไฟดับ เลิกก่อนเลิกกองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเดิม
ค่ะงั้น
โอเคเลิกกองคนเก็บของ
พรุ่งนี้เติมตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเปลี่ยนชุดด้วย
โอ้โหไฟมาดับ
แล้วก็รวมเบรกของพรุ่งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของนะเคลียร์ดี
พี่ยูกลับยังไงคะ
ซ่อมไม่ได้เหรอพี่
จริงๆพี่ให้แฟนมารับอะแต่ว่าไฟดับ
ด้วยวันนี้
น่าจะต้องรอที่นี่ก่อนนะ
งั้นพี่ยูกลับกับหนูไหมคะ
จ๋าจะไปส่งพี่เหรอ
ค่ะ
ได้งั้นพี่ติดรถไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนค่ะ
เร็วเร็วเร็วคุยงานเร็วของนี่เยอะเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ พี่ว่าจ๋าไม่ต้องอ่าน จ๋า อย่าไปสนใจ ไม่มีอะไร ใครนะนี่ จ๋าพี่ว่าจ๋าไม่ต้องไปสนใจหรอก นักแสดงก็มีหัวจิตหัวใจนะ คอมเมนต์กันแบบเนี้ย คือเราก็เล่นตามตัวบทละครนะลูกจ๋าเขาว่าตัวละครเขาไม่ได้ว่าเรา จ๋าอย่าคิดมาก ขึ้นรถกันเลยไหม พี่ว่าปะกลับบ้านดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน ใช่ค่ะ วันนี้มาเร็วค่ะ อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ อืม ค่ะ อย่าลืมติดตามละครที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้นะคะ จะได้เล่นเป็นตัวร้ายอีกแล้วค่ะ เออ ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ทุกคน วันนี้จ๋ามีเครื่องดื่มมาแนะนำค่ะ นี่ค่ะ สิงห์เลมอนโซดาค่ะ วิตามินซีสูงนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่ด้วยค่ะ ไหนใครเคยกินแล้วบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยกินนะคะ อย่าลืมไปลองด้วยนะคะ ค่ะ เนี่ย งั้น วันนี้จ๋าขอไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จ๋าอยู่นี่เอง <laughs> จ๋าลืมหมวกไว้ที่กองพี่ก็เลยเอามาให้ จ๋าเป็นไรหรือเปล่า เป็นไร ร้องไห้ทำไม จ๋าร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรจ๋าหรือเปล่า
มีแต่คอมเมนต์ด่า
อ๋อ
เราไม่อยากแสดงแล้ว
จ๋า เราเปลี่ยนความคิดคนไม่ได้หรอกนะ เขาว่าด่าตัวละครเขาไม่ได้ด่าเรา ทุกคนในกองอะอยากให้จ๋ามาแสดงนะรู้ไหม
นี่ ลงมาเดี๋ยวนี้นะนี่มันรถฉันนะคุณมาทำอะไรรถฉัน
รถผม
รถคุณที่ไหนนี่มันรถฉัน
เอ้าก็ มันไม่ได้ล็อกแสดงผมเข้าได้
คุณขโมยนี่คุณมาขโมยรถฉันได้ยังไง
มีหลักฐานอะไรว่าผมขโมยรถคุณ
มีค่ะ หนูถ่ายไว้หมดแล้วค่ะ ว่าลุงกำลังจะขโมยรถเขา
เฮ้ยนี่มันนางร้ายดาราดังนี่นะอย่าถ่ายลุงไม่ได้ขโมย
ใช่ค่ะ ถ้าคลิปนี้หลุดไปลุงดังแน่ค่ะ
ไม่ถ่าย นั่นน่ะสิไม่ต้องถ่ายไม่รู้เรื่องไปแล้ว
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเยอะๆเลยค่ะ
คุณพี่คะ คุณพี่เจ็บตรงไหนไหมคะ ไปแจ้งตำรวจก่อนไหมคะ
น้องจ๋าคะ
คะ
พี่อยากจะขอโทษน้องจ๋าจริงๆเลยค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
คือที่ผ่านมา พี่มองน้องจ๋าผิดไป พี่อินกับในละครไปนิดนึงอะค่ะ <laughs> กำลังไลฟ์สดพอดีใช่ไหมเจอกันแน่ พ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกแบบไหนเนี่ยฮะถึงได้โตมาเป็นแบบเนี้ย ฮะ ทำให้พี่อะรังเกียจน้องจ๋า แล้วก็ว่าน้องจ๋าต่างๆนานา เป็นหัวหน้าแฟนคลับของน้องพอลล่าที่คอยโจมตีน้องจ๋า พี่ต้องขอโทษจริงๆแล้วพี่ก็
ค่ะ
เพิ่งรู้วันนี้นี่เองว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรตัดสินใครจากภายนอกหรือจากสิ่งที่เราเห็นเพราะแท้ที่จริงแล้วเนื้อแท้ของน้องจ๋าเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยพี่ขอโทษจริงๆนะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแต่
แต่พี่
คะ
จะสารภาพว่า
คะ
รถน้องจ๋าวันนั้นน่ะ พี่เป็นคนแปะเองค่ะ รถนางจ๋านางตัวขี้ฉา ชอบทำร้ายน้องพอลล่าฉันดีนะเอะอะเอะอะก็ตบน้องพอลล่าฉันนี่แหละ
เอ่อ
เยอะไปหน่อยนะคะน้องจ๋า
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
น้องจ๋าสู้ๆนะ ต่อไปเนี้ยต้องไม่มีใครมาว่าน้องจ๋าอีกแล้วสู้ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาไลฟ์สดกันดีกว่า
ค่ะค่ะ
น้องจ๋าไลฟ์สดกับพี่นะคะ
ค่ะ
เรามีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยวันนี้น้องจ๋าช่วยเราจากโจรที่ขโมยรถแหละนางอ่ะเป็นคนดีมากเลย เราเคยมองนางผิดไปแต่จริงๆแล้วนางดีมากๆเลยนะ เราจะบอกให้ทุกคนรู้ว่านางอ่ะเป็นนางร้ายในจอ แต่นางเป็นนางเอกในชีวิตจริง ขอบคุณน้องจ๋ามากๆเลยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พูดอะไรกับคนดูหน่อยไหมคะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามละครเรื่องต่อไปด้วยนะคะ
เย้ ขอบคุณนะคะน้องจ๋าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตัวจริงสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจดีด้วย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
ไม่มีใครอยากร้ายเหมือนในหนัง ไม่มีใครอยากเสียงดังไร้เหตุผล อย่าตัดสิน อย่ามองข้ามตัวตน นักแสดงไม่ใช่คนในละคร